วิธีการหาค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์เนี่ยมี step ใกล้เคียงกันในรูปแบบของสามรูปแบบเลย
อ๋อ
ก็คือแบบที่หนึ่งแบบข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบ ก็คือมีคะแนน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 อย่างเงี้ย แบบที่สองก็คือแบบตาราง
ค่ะ
และแบบที่สามหรือแบบสุดท้ายเราเรียกว่าแบบช่วงความถี่
อืม
หรือเป็นแบบแบ่งอันตรภาคชั้น
ค่ะ
ในสามรูปแบบเนี่ยจะต้องเรียงข้อมูลมาก่อน ซึ่งเราก็ต้องเรียงจากน้อยไปหามาก
อ๋อ
ตอนเปอร์เซ็นต์ไทล์
โอ้ย
พ่อ
ไม่อ้าวลูกสา
ใช่กลับมาแล้ว
ว ว่ายังไง
โอ้ ยพ่อไม่ห้ามกันบ้างเลยนะ
มันจะไปห้ามกันทำไมล่ะก็แกพูดมาขนาดนี้แล้วโถ่เอ้ย
ว่าแต่พ่อดูอะไรอยู่เหรอคะ
โอ้ยก็ช่วงนี้แกจะจบแล้วปีหน้าพ่อก็เกษียณอยู่อะก็ดูแผนการเงินการลงทุนอะไรต่างๆทำประกงประกันชีวิตก็เผื่อแกนี่แหละ
ว่าแต่พ่อจะเลือกวิธีไหนอะคะมันมีทั้งประกันกองทุนซื้อสลากหรือว่าจะเป็นอะไรลงทุนอะไร
อืม อืม พอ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  แกไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเยอะแกมาดูกับฉันก่อนนี่
อ้าว อะไรคะ
นี่รายการนารีกระจ่างแกจะได้เข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ง่ายขึ้น
ดีค่ะ
อ่ะงั้นไปดูกันก่อนนะอ่า
แหมช่วงนี้นี่นะคะ มันช่างเข้ากับจิตใจของดิฉันมากเลยนะคะ ว่าดิฉันต้องการมากเลยที่จะวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณกฤษเศรษฐนันท์นะคะ นักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี สมาคม นักวางแผนการเงินไทย สวัสดีค่ะคุณกฤษ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่ดีบอกนะครับ
ค่ะ
อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอนเนาะครับ
ถูกค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ก็จะมีข้อมูลว่านะครับคนส่วนใหญ่ออมเงินเพื่อใช้ในยามจำเป็น
ค่ะ
จะเยอะนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการออมเพื่อ
ค่ะ
การท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ครับ เพื่อการเกษียณประมาณ
ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นอื่นๆ การศึกษาลูกอะไรพวกนี้
ค่ะ
นะครับ เป็นลักษณะนั้น
ผู้ชมหลายๆคนบอกว่าก็ฉันก็เก็บเงินของฉันอยู่แล้วแต่ต้องเข้าใจนะคะว่าการเก็บเงินแบบเก็บแบบเอาเงินมาแล้วเก็บไว้ในตู้กับการออมเงินเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกค่ะ
ก็จริงๆแล้วการออมเงินเนี่ยปัจจุบันแล้วเนี่ยจากข้อมูลเมื่อสักครู่ ถ้าเกิดเราเก็บเงินไว้โดยที่ไม่มีเป้าหมายชัดเจนว่าอันนี้เก็บเพื่อเกษียณนะเก็บเพื่อลูกนะบางทีเราบอกเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นเนี่ยบางทีเราเราไม่รู้แล้วว่ามันเราใช้ยามจำเป็นจริงหรือเปล่า
อือฮึ ค่ะ มันจะไปสเปะสปะนะคะ
อ่าถูกต้องครับผม
ค่ะงั้นพูดแบบนี้แสดงว่าเวลาเราวางแผนการออมเงิน
ครับผม
เราจะต้องมีการจัดหมวดหมู่ประเภทว่าเงินถ้าเรามีสมมติว่าเรามีอยู่หนึ่งร้อยก็ต้องมีการจัดสรรแบ่ง
ครับ
เป็นส่วน
ว่าแต่ละส่วนนี้คือเพื่ออะไรเพื่ออะไรถูกต้องไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ต้องทำยังไงคะ
เอ่อจะให้ดีสุดเลยนะครับง่ายๆสุดเลยนะครับแยกบัญชีเลย
ค่ะ
นะครับเปิดเปิดบัญชี
ค่ะ แยกบัญชีเลยเหรอคะ ค่ะ
อย่างเช่น
ค่ะ
สมมุติถ้าคนที่อยากจะเก็บในบัญชีออมทรัพย์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ สมมุติถ้าไม่เรายังไม่พูดถึงการไปซื้อกองทุนซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาใกล้ตัวเอาใกล้
เราเอาขั้นเบสิกก่อน
พื้น
ค่ะ
ตัวก่อน
พื้นเลยนะคะค่ะ
นะครับเอาคือออมทรัพย์ในธนาคารเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แยกบัญชีให้ชัดเจน บัญชีนี้เราเก็บไว้ยาวๆเลยเพื่อ
ค่ะ
อือฮึ
เกษียณนะครับเรา
คือไม่เบิกออกมาเลย
ถูกต้องเราต้องเราต้องกล้าที่จะขังเงินส่วนหนึ่งไว้
ค่ะ
ประจำเลย
ค่ะ
นะครับ
นะคะประจำแล้วขังเงินไว้
ค่ะ
อ่าแล้วมีวินัยนะครับ
เลยนะคะ ค่ะเราควรจะเริ่มออมกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่ดีคะ
อ่า
แต่ละช่วงวัยก็จะมีวิธีการออมที่ต่างกันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับทีนี้เอ่อพอพอพูดถึงช่วงวัยในการออมเงินเพื่อเกษียณเนี่ยดีที่สุดเลยคือบาทแรกที่มีการเอ่อเป็นที่เป็นรายได้เรานะครับเราเริ่มเก็บเพื่อเกษียณเลย
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย
เงินรายได้บาทแรกเลยนะคะค่ะ
ถูกต้องครับเพราะจริงๆแล้วมันคือการเก็บ
คือหาเงินได้ปุ๊บได้เงินเดือนก้อนแรกปุ๊บ
อ่า ครับผม
แบ่งสัดส่วนปั๊บ
ต้องเก็บเลย
ครับผมครับเพราะว่ายิ่งเวลากระชั้นเข้าไปเรื่อยๆนะครับการ
เลยนะคะ
ค่ะ
ออมเงินของเราจะเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆอย่างเรียกว่าทวีคูณ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
นะครับสมมุติว่าคนที่อายุ สามสิบ นะครับออมเงินเนี่ยมันจะเหมือนเดินขึ้นเขา
ค่ะ อือฮึเริ่ม
อ่าเดิน
อืม
เหนื่อย
ขึ้นเขาแบบที่ความชันเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนัก เพราะว่าเราเราระยะทางอีกไกล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราไปเริ่มคิดตอนอายุ สี่สิบ
อือหือ
หรือ ห้าสิบเนี่ยเราเดินขึ้นเขาไปที่จุดเดียวกันแต่ว่าระยะทางมันจะชันขึ้น
หมดละ ค่ะ
ปวดหลังเดินไม่ค่อยไหว
อ่
นอก
แล้ว
าครับผม
ใช่นอกจากชันแล้วยังชราอีกนะคะ
ถูกค่ะ
ใช่ถูกต้องครับ
ก็ขึ้นไม่ไหวระหว่าง
ครับ
ค่ะ
ทางก็อาจจะต้องเอาเงินส่วนที่จะออมไปวัยเกษียณไปซื้อยาอมยาดมยาหมองอีก
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็เงินก็หมดไปเรื่อยๆ
ใช่
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นะคะ
มีสูตรตายตัวหรือว่าสูตรอะไรไหมคะว่าถ้าเราได้เงินมาเท่านี้เรา
อือฮึ
ครับ
ควรจะแบ่งอย่างไรกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วนะครับในการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีรายได้มาก้อนหนึ่งนะครับจากที่ประสบการณ์ในการวางแผนการเงินให้กับ
ค่ะ
อือฮึ
ประชาชนมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
นะครับไม่ว่าสมมุติถ้ามีรายได้ สองหมื่น ก็จะใช้เงินประมาณหมื่นกว่าบาทนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับรวมภาษีด้วยนะต้องวางแผนภาษีด้วย
ค่ะ
อือฮึ
จ้ะ
นะครับเรื่องของถ้ามีเงินแสนหนึ่งนะครับรายได้แสนหนึ่งก็อาจจะใช้เงินประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับรายได้มันจะค่าใช้จ่ายมาตามไลฟ์สไตล์มานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพอให้แบ่งค่าใช้จ่ายปุ๊บเนี่ย control ให้อยู่ในประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังโอเคกำลังดี
แบบค่าใช้จ่ายทั่วไป
นะครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ค่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งมาออม
ค่ะ อืม
แบ่งมาออมเป็นกองกองอย่างที่กล่าวไปในตอนแรกนะครับนี่คือนี่คือสัดส่วนที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมในการที่จะออมเงินเพื่อเป้าหมายต่างๆในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
คุณกิ
ค่ะ
รวมถึงเกษียณด้วย
ตคะ คราวนี้มีหลายๆคนนะคะที่ดูอยู่เนี่ยเขาหาเช้ากินค่ำ
อือฮึ
อ่าครับผม
ไม่ได้มีเงินเดือนหลายๆหมื่นเหมือนที่
ครับผม
ใช่ค่ะ
พูดมา เขาต้องมีวิธีการเก็บยังไง
เวลาที่จะออมเงินเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยของคนที่มีรายได้ไม่สูงมากนักคือวินัยในการออม
อือ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเป็นสิ่งแรกที่ต้องมี
หือ ค่ะ
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะเก็บร้อยบาทสองร้อยบาท หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
เก็บต้องเก็บให้ได้นะครับเก็บให้ได้แล้วก็ณที่ณปัจจุบันเนี่ยกำลังใกล้จะถึงวัยเกษียณ
อือฮึ ค่ะ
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 นะครับอาจจะประมาณอีกสิบปีอีกสิบห้าปีลักษณะนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ข้อข้อได้เปรียบจุดหนึ่งก็คืออาจจะเคยผ่านช่วงที่มีการเก็บเงินในธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยค่อนข้างสูง
ค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
มาก่อนนะครับก็ทำให้มีเงินเก็บอยู่พอสมควร
ค่ะค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่มีเงินเก็บเลยนะปัจจุบันเนี่ยจะเหนื่อยหน่อย
ค่ะ เหนื่อยหน่อยนะคะค่ะ
นะครับเหนื่อยพอสมควรแต่ว่าถ้ามีเงินเก็บอยู่แล้วเนี่ยในช่วงใกล้เกษียณเนี่ยการที่จะไปเก็บใน สินทรัพย์ไหนที่มีความเสี่ยง
อือฮึ
สูงมากขึ้นนะครับก็ไม่เหมาะละ
อือฮึ ไม่เหมาะค่ะ
นะครับไม่เหมาะเพราะว่ามันใกล้จะถึงเวลาที่เราต้องเอาเงินออกมาใช้แล้วนะครับ
ใช่มาซ่อมร่าง
ดังนั้นเนี่ย
และอะไรที่เสี่ยงน้อยล่ะคะ
เสี่ยงน้อยเสี่ยงน้อยที่สุดเลยคือเงินถ้าเกิดพูดถึงความเสี่ยงในการที่เงินจะมีการหายไปไหมอย่างเงี้ยนะครับเสี่ยงน้อยสุดเลยก็คือเรื่องของการเก็บเงินในธนาคาร
ค่ะ
อือฮึ
ก็คือเก็บแบบออมทรัพย์
นะครับ
ออม
ถูกต้อง
ดูว่าเขา
ใช่ค่ะ
ออมทรัพย์
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราต้องการที่จะออม
อือฮึ
ครับ
ก่อนเกษียณเนี่ย
ครับ
หลักๆแล้วเราควรจะออมกับอะไรบ้าง
อ่าครับผม
วิธีไหนดี
ผลิตภัณฑ์ทางการเงิน
ค่ะ
ครับ
แบบไหนค่ะ
ค่ะ
ครับสำหรับคนที่ช่วงวัยมีเวลาเหลือพอเพียงพออาจจะอายุ
ค่ะ
สามสิบ สี่สิบ ยังมีเวลาอีก
ค่ะ
สิบ ยี่สิบ ปี
ค่ะ
ค่ะ
ถึงสามสิบ ปีในการเกษียณเนี่ยอาจจะซื้อกองทุน
อือฮึ
นะครับที่เป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นนะ
ค่ะ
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 ครับซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญในการดูแลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ทุกการลงทุนก็มีความ
มีความ
ความ
เสี่ยง
เสี่ยงนะครับ
เสี่ยงค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องศึกษาข้อมูลอย่างดีแล้วก็ต้องหาผู้
ถูกค่ะ
ครับผม
เชี่ยวชาญที่เราไว้ใจได้จริง
ครับผม
ค่ะ
นะคะ
ครับแต่เพียง
แล้วระยะล่ะคะเพราะพวกนี้มันจะมีระยะสามเดือนหกเดือนหนึ่ง
ครับผม
สิบปี
ปีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถ้าเป็นถ้าเป็นการซื้อกองทุนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยเราจะเราไม่เจอกองทุนที่มีระยะเวลากำกับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเป็นกองทุนเปิดก็คือเราสามารถซื้อขายเมื่อไหร่ก็ได้
ซื้อซื้อขายได้ทุก
ค่ะ
ทุก
อ่า
วัน
แต่พวก
วัน
ครับผม
ค่ะ
ประกันจะมีระยะเวลา
อ่าฉะนั้นเนี่ยเราก็เวลาที่เราจะเก็บเงินสมมุติถ้าพูดถึงเรื่องการเกษียณอย่างเดียวนะครับอาจจะแบ่งเป็นหลายๆส่วนนะครับถ้าอยากได้เงินชัวร์ๆส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเก็บในออมทรัพย์ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็สักประมาณสัก
อืม อือฮึค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะซื้อประกันชีวิตเพื่อได้ถ้าได้ความคุ้มครองด้วยก็ดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเก็บเงินเป็นการชำระเบี้ยเป็นการสร้างวินัย
ค่ะ อือฮึค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเวลาถ้ามีระยะเวลาเหลือพออย่างที่บอกเป็นคนวัยรุ่นอาจจะมีการซื้อกองทุนด้วยเข้าไปผสม
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งสรุปรวมแล้วก็คือว่าได้เงินมาต้องเก็บข้อที่หนึ่งต้องเก็บ
อืม
เก็บค่ะ
เลยนะคะข้อที่สองก็คือว่าอันนี้อาจจะยากนิดนึงก็คือในเรื่องของการที่ดูว่าเวลาที่เราฝากหรือว่าออมในธนาคารต่างๆเราต้องดูด้วยว่าดอกเบี้ยที่เราได้
ครับผม ครับ
อือฮึ
ครับผม
มันคือกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
และอัตราของเงินเฟ้อต่อปีอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ
เรามาบวกลบกันแล้วดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราขาดทุนหรือว่าเรากำไร
อือฮึ
ครับ
เพราะว่าเงินเนี่ยนะคะอยู่เฉยๆเนี่ยมันมีแต่ลดค่าลง
อือฮึ
ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้มันเราคุยกันได้อีกเยอะเลยนะคะ
ครับ ใช่
โอ้โห
เอาไว้โอกาส
ใช่ครับ
คุณไดเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะวัน
หน้าต้อง
ค่ะเกี่ยว
นี้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ
กับเรื่องเงินนะคะ
เรื่องเงินเรื่อง
ครับ
แต่บางท่านที่เกษียณแล้วก็อยากจะทราบว่าต้องเก็บเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ
ใหญ่
อ่า
ดูแลตัวเองหลังเกษียณได้อะค่ะ
ครับ ครับ ตรงนี้แหละสะท้อนมาจากเรื่องเงินเฟ้อที่คุณไดบอกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คิดว่ามีเงินสิบล้านน่าจะมีชีวิตใช้ชีวิตหลังเกษียณได้ประมาณสัก
เคยคิดอย่างนั้นค่ะค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบปีโอเคแต่พอเป็นคนรุ่นยุคเรานะครับ
อือฮึ
ค่ะ
สิบล้านไม่พอ
ไม่พอ
ค่ะ
นะครับไม่พอหลักถ้าเกิดแบบว่าจะเก็บเงินไปถึงประมาณสักอีกสิบอีกอีกยี่สิบปีเกษียณหรือสิบปีเกษียณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องมีเงินถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านละ
อ
นะครับปัจจุบันนะครับ
ืม
ค่ะ
ถึงจะพอในการใช้แบบตามไลฟ์สไตล์ปัจจุบันนะ
ถูกค่ะ ดอกเบี้ยมันลดลงเยอะ
นะครับ
ใช
มาก
ครับผม
่
สมัยก่อนนะคะ
ใช่
ที่ดอกเบี้ยแบบถึง สี่สิบเอ็ด เนี่ย นึกว่ามี ห้า ล้านก็อยู่ได้
อ่าครับ
ค่ะ
อยู่ๆดอกเบี้ยมันเหลือสองเนี่ยงงเลยค่ะ
ผม ครับผม
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปห้าล้านเลยค่ะบางคนจะเก็บหมื่นหนึ่งต่อเดือนยังเก็บ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ยากเลยค่ะ
ครับผม
อะไรก็แล้วแต่อย่างแรกเลยก็คือว่าเราอย่าไปแพ้
ได้เงินเท่าไหร่ต้องเก็บ
เก็บอย่าไปแพ้สิ่งยั่วยุ
อืม
เยอะ
นี่ก็ว่าจะไปดูอีกทีนึงอะเพื่อจะได้ศึกษาวางแผนให้มันถูก
ค่ะ
เออได้ยินว่าแกไปเอาเกรดมาจากมหาวิทยาลัยละ
ใช่เลยค่ะ
อ่าให้ให้พ่อดูเป็นความตื้นตันยินดีหน่อยสิวัดส่งลูกเรียนขนาดนี้นี่ฮะ
เชื่อ นี่เลยค่ะพ่อจะต้องภูมิใจในตัวหนู
โอ้โห
ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ยหนูได้อันดับสามเลยนะคะ
อันดับสามที่ว่าเนี่ยมันคือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สาม
เปอร์เซ็นต์ไทล์เปอร์เซ็นต์ไทล์คืออะไรคะ
โอ้ถ้ามีคำถามแล้วอยากหาคำตอบไปหาคำตอบได้ในรายการ WHY Room ห้องพิเศษใส่ไข่
WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่
เออเปอร์เซ็นต์ไทล์เนี่ยหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า พี อาร์ เนี่ย
โอ้ใช่อาชีพไหมคะพี่อา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพแบบนั้น
อ๋อ อ๋อ
พี อาร์ ที่ว่าเนี่ยย่อมาจากคำว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่
อ๋อ
ซึ่งอีกคำว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์เนี่ยเอาไว้แบ่งช่วงคะแนนและการเรียงช่วงคะแนนเพื่อให้เกิดการเรียงที่ชัดเจนเหมือนกัน นึกภาพอย่างนี้สิถ้าเกิดว่ามหาวิทยาลัย
ค่ะ
A มีนักเรียนอยู่
อืม
สองพัน คน
ค่ะ
มหาวิทยาลัย B มีนักเรียนอยู่ สามพัน คน
อ๋อ
ถ้ามาจัดอันดับกันเนี่ยนะครับมันเรียงลำดับจากหนึ่งไปถึง สองพัน กับหนึ่งถึง สามพัน
ค่ะ
แล้วคนที่ได้ที่ห้า
อืม
ของมหาวิทยาลัย A กับมหาวิทยาลัย B ใครเก่งกว่าอย่างเงี้ยมันก็คิดยากใช่ไหม
อืมนั่นสิคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยใช้รูปแบบการเปลี่ยนในช่วงคะแนนเนี่ยออกมาเป็นหนึ่งร้อยส่วน เพื่อให้ทั้งหมดเนี่ยเป็น
อืม
standard เหมือนกันทั้งคู่ก็คือเป็นหนึ่งร้อยลำดับกับหนึ่งร้อยลำดับเราจะได้รู้ว่าไอ้ลำดับที่ห้าของมหาวิทยาลัย
ค่ะ อ๋อ
A กับลำดับที่ห้าของมหาวิทยาลัย B หรือลำดับที่สิบห้าของมหาวิทยาลัย B เนี่ยมันคือลำดับที่เท่าไหร่กันแน่ในรูปแบบมาตรฐานเดียวกัน
อ๋อค่ะ
เออ พี อาร์ เนี่ย จะเอาคะแนนของทั้งหมดของข้อมูลเนี่ยมาเรียงจากน้อยไปมากซึ่ง พี อาร์ เนี่ยมันเอาไปใช้เนี่ยนอกจากในเรื่องของการเรียนแล้วเนี่ย ยังเอาไปใช้ในเรื่องอื่นๆมากมายเลยในเรื่องของบริษัทการเรียงข้อมูลการเรียงอะไรทั้งหมดต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องลำดับ
อ๋อค่ะ
ใช้ พี อาร์ มาช่วย ไอ้ พี อาร์ เนี่ยมันอยู่ในหัวข้อของการหาตำแหน่ง ซึ่งหัวข้อรวมๆกันเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ควอไทล์เดไซน์นะครับมัธยฐาน
อืม อ๋อ
รวมไปถึงตัวเนี้ยที่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์
ค่ะ
นะครับวิธีการหาค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์เนี่ย มี step ใกล้เคียงกันในรูปแบบของสามรูปแบบเลย
อ๋อ
ก็คือแบบที่หนึ่งแบบข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบ ก็คือมีคะแนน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 อย่างเงี้ย แบบที่สองก็คือแบบตาราง
ค่ะ
และแบบที่สามหรือแบบสุดท้ายเราเรียกว่าแบบช่วงความถี่
อืม
หรือเป็นแบบแบ่งอันตรภาคชั้น
ค่ะ
ในสามรูปแบบเนี่ยจะต้องเรียงข้อมูลมาก่อน ซึ่งเราก็ต้องเรียงจากน้อยไปหามาก
อ๋อ
ดังนั้นเวลาเราเรียงข้อมูลเสร็จเราก็จะเอามันมาแบ่งเป็นสิบส่วน โดยการหาตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทล์เนี่ยเราจะหาเปอร์เซ็นต์ไทล์เนี่ยหาได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ สมมุติถ้าเราจะหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เท่าไหร่ก็ตาม เราจะมีสูตรเปอร์เซ็นต์ไทล์ว่า พี อาร์
ค่ะ
จะเท่ากับ R คูณ N บวกหนึ่งแล้วหารด้วยร้อย อันนี้คือการหาตำแหน่งมันก่อน
อ๋อ ค่ะ
นี่ไม่ใช่การหาคำตอบ
อ๋อ
เราจะต้องรู้ก่อนว่า พี อาร์ เนี้ยมันไปตกที่ตำแหน่งใด
อ๋อ
เนี่ยเพื่อจะไปดูว่าคำตอบนั้นไปตกที่ไหน
ค่ะ
สมมุติว่าอย่างนี้ เรามีข้อมูลคะแนนสอบของเด็กนักเรียนแล้วกันนะครับ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สามสิบ อีก
อาค่ะ
ข้อมูลชุดเนี้ยถามก่อนว่าเรียงมาแล้วหรือยัง
เรียงแล้วค่ะ จากน้อยไปมาก
เรียง โอ้เรียงมาเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัว
มีทั้งหมด เจ็ด ตัวค่ะ
เวลาเราจะหา พี อาร์ เนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งให้เราหาตำแหน่ง พี อาร์ ที่เราสนใจก่อน
อ๋อ
หรือวิธีการตรงนี้นะครับ เราอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวที่ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบห้า มันตก พี อาร์ ไหน
ค่ะ
หรือเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้ว พี อาร์ ที่ แปดสิบแปด เจ็ดสิบสาม มันคือตัวเลขประมาณเท่าใด
อ๋อ
หลักการก็คือต้องหาตำแหน่งให้ได้ก่อน ลูก หาตำแหน่งอย่างนี้ลูก สมมุติว่าพ่ออยากจะได้ พี อาร์ ที่ สามสิบเก้า นะครับ เออพ่อก็จะเข้าคอนเซปต์ของการหาตำแหน่งว่า
อืม ค่ะ
สามสิบเก้า คูณ n บวกหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย
ค่ะ
คราวนี้ สามสิบเก้า ไปคูณด้วย เจ็ด บวกหนึ่ง
อืม
แล้วก็หารด้วยร้อยลูก
ค่ะ
พ่อจะได้ว่าเป็น สามสิบเก้า คูณ แปด หารร้อย
ค่ะ
ก็จะได้เป็น สามจุดหนึ่งสอง
คือตำแหน่ง
อือ สามจุดหนึ่งสอง น่ะเป็นตำแหน่งนะลูกสามจุดหนึ่งสอง
ค่ะ
ไม่ใช่คำตอบ
อ๋อ
ในเนี้ยไม่เห็นมี สามจุดหนึ่งสอง เลย
ค่ะ
นะ ตำแหน่งที่ สามจุดหนึ่งสอง คืออยู่ระหว่างตัวที่ สาม กับตัวที่ สี่
อ๋อ
ซึ่งมีระยะห่างอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง
ค่ะ
เราก็จะคิดอย่างนี้ลูก โดยการเอาสองตำแหน่งที่ว่านี้มาแบ่งอีกเป็น หนึ่งร้อย ส่วน แล้วก็หาที่จุดทศนิยม
อืม
ศูนย์จุดหนึ่งสอง
ค่ะ
ซึ่งโอ้โห มันก็ลำบากน่าดู วิธีการง่ายๆที่พ่อจะนำเสนอให้ฟัง หาได้จากสูตรที่บอกว่าต้นบวกกับจุดคูณผลต่างของคู่นั้นๆ
อ๋อ
อย่างตอนนี้เราได้ว่าเป็น สาม จุดหนึ่งสอง
ค่ะ
ตัวเริ่มต้นก็ต้องเป็นตำแหน่งที่สาม
ยี่สิบสี่
ใช่แล้วจุดก็คือจุดทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง
ค่ะ
ผลต่างที่ว่าเกิดจากการเอาสองช่วงนี้มาลบกันก็คือเอาตัวที่สี่ลบด้วยตัวที่สาม
อ๋อ อ๋อ
ยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่ก็เหลือแค่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้นก็คือยี่สิบสี่บวก ศูนย์จุดหนึ่งสอง
อ๋อ
คูณด้วยยี่สิบห้าลบด้วยยี่สิบสี่
ค่ะ
ยี่สิบห้าลบด้วยยี่สิบสี่มีค่าเป็น
หนึ่งค่ะ
หนึ่งไปคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็เป็น
ศูนย์จุดหนึ่งสอง ค่ะ
เอา ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไปบวกกับยี่สิบสี่ก็จะเป็น
ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสอง ค่ะ
นี่คือ พี อาร์ ที่สามสิบเก้า
อืม
มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสอง นั่นเอง
อ๋อ
เห็นไหมว่าวิธีการหา พี อาร์ จะต้องเริ่มต้นจาก หนึ่ง เรียงข้อมูลก่อน
ค่ะ
สอง หาตำแหน่งจากสูตรว่า อาร์ เอ็น บวกหนึ่งหารหนึ่งร้อย
ค่ะ
สาม ไปหาว่าตำแหน่งนั้นตกตรงไหน ถ้าลงตัวตอบเลย ถ้าไม่ลงตัวให้ใช้คอนเซปต์ว่าต้นบวกจุดคูณต่าง
อา
ซึ่งหลักการทางคณิตศาสตร์นั้นจะต้องทำคูณหารก่อนบวกลบ กระบวนการว่าอย่างไงนะ หนึ่ง ทำวงเล็บก่อน
ใช่ค่ะ
สอง ทำยกกำลัง
อ๋อ
สาม ทำคูณหาร
อ้อ
สี่ ทำบวกลบ ทั้งหมดนี้ต้องทำจากซ้ายไปหาขวา
ค่ะ
คราวนี้ถ้าข้อมูลชุดนั้นนะลูกมันเยอะ นักคณิตศาสตร์เขาก็ไม่เขียนออกมาเป็นเลขแบบข้อมูลดิบแบบเมื่อกี้
อ๋อค่ะ
มันเยอะไป
ทำไงอะคะ
เขาเขียนเป็นตารางลูกจะได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
เขียนเป็นตารางแบบเนี้ยนะครับแล้วให้ความถี่ออกมา
อ๋อ อ๋อ
ความถี่คือจำนวนของข้อมูลใช่ไหม
ค่ะ
แทนที่จะไปเขียนว่ามีเจ็ด สองตัวก็เขียนเจ็ดแล้วให้ความถี่เป็นสอง
อืม
แทนที่จะเขียนแปด ห้าตัวก็เขียนแปดแล้วให้ความถี่เป็นห้า
อ๋อ
แทนที่จะเขียนเก้า สองตัวก็เขียนเก้าความถี่สอง
ค่ะ
นั่นมีความหมายว่าสิบมีกี่คน
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนนั่นเองคราวเนี้ยโจทย์ข้อเนี้ยตามคอนเซปต์ถ้าเราจะไปหาค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์เหมือนเดิมเลยเราก็เรียงข้อมูลแต่ทำไมเราต้องไปเสียเวลาเอาข้อมูลออกมานั่งเขียนยาวๆแล้วเรียงล่ะ
อืม
โจทย์ข้อนี้มันแอบให้ความถี่มาแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดเราจะต้องไปหาสิ่งที่เรียกว่าความถี่สะสม
อืม
ความถี่สะสมจะเป็นตัวบอกลำดับของข้อมูลชุดนั้น ความถี่สะสมนั้นเนี่ยนะครับเราจะเอามารวมกันเป็นชั้นๆชั้นที่หนึ่งเนี่ยมีความถี่เป็น
สองค่ะ
ความถี่สะสมก็จะสะสมมาแค่สอง
อ๋อ
ชั้นสองมีความถี่เป็น
ห้าค่ะ
สะสมรวมกันเป็น
อ๋อ เป็นเจ็ดค่ะ
อืมชั้นที่สามเนี่ยก็เอาความถี่ทั้งหมดเนี่ยมาสะสมรวมกันเป็น
เก้าค่ะ
ชั้นสุดท้ายก็เอาความถี่ทั้งหมดมารวมกันสะสมเป็น
สิบค่ะ
จะสังเกตว่าตัวสุดท้ายของความถี่สะสมมันจะมีค่าเท่ากับ n ทันที
อื
เพราะมันรวมทั้งหมดนะลูก
ม ค่ะ
โดย concept ตรงนี้พอเราได้ความถี่สะสมแล้วเนี่ยเราจะเอามาหาคำตอบโดยหลักการก็คือถ้าเราต้องการสมมุติว่าพ่ออยากได้ พี อาร์ ที่สามสิบเจ็ด
อา
นะนั่นแปลว่าพ่อต้องหาตำแหน่งที่สามสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมเลยลูกพ่อก็เอาสามสิบเจ็ดคูณ n บวกหนึ่งและหารร้อย
อืม
แต่ว่า n ของพ่อตอนนี้ต้องเป็น
สิบค่ะ
เอาสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดคูณสามสิบเจ็ดและหารร้อยตอบออกมาเป็น
สี่จุดศูนย์เจ็ดค่ะ
ไอเนี่ยชัดเจนเลยมันตกที่ สี่จุดศูนย์เจ็ด
ค่ะ
แปลว่าอยู่ระหว่างตัวที่
สี่และห้าค่ะ
ตัวที่ สี่จุดศูนย์เจ็ด เนี่ยมันตกชั้นไหนนี่เวลาเราดูที่ ซี เอฟ เราจะเห็นว่าชั้นที่หนึ่งจะมีตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
ค่ะ
ชั้นที่สองมีตัวที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมตัวที่
อ๋อ
สี่จุดศูนย์เจ็ด ต้องอยู่ในชั้นนี้
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่ามันสามารถตอบได้เลยว่าเป็นแปด
อืม
แต่คราวเนี้ยนะครับเพื่อกันพลาดถ้ามันลงตัวเงี้ยเราตอบได้เลยอ๋อมันเป็นแปดแต่กลัวผิดพลาดไงเข้าไปใช้ลองเช็คด้วยสูตรของต้นบวกจุดคูณต่างดูสิ
อืม
นี่ไงพอเราไปเช็คว่าตกชั้นแปดต้นเราก็คือแปด
ค่ะ
จุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด
ใช่ค่ะ
ต่างก็คือแปดกับแปดนั่นแหละ
อ๋อ
แปดลบแปดเป็น
ศูนย์
ศูนย์คูณไอ้ก้อน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ก็เป็น
ก็ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ไปบวกกับแปดก็ยังคงเป็น
แปดค่ะ
เห็นไหมคำตอบยังไงยังไงก็เป็นแปดถ้าเกิดมันลงตัวอย่างนี้เลยหนูตอบได้เลยลูกว่าเป็นชั้นนั้นเลย
อืม อ๋อ
เห็นไหมแต่ถ้ามันไม่ลงตัวมันไปตกข้ามช่วงกันเนี่ยคำตอบจะต้องใช้ข้ามช่วงด้วย
อืม
แต่ยังไงอย่างนั้นถ้าเกิดคำตอบไม่ลงตัวหนูยังคงต้องใช้ต้นบวกจุดคูณต่างอยู่ดี
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าข้อมูลชุดนั้นทำเป็นอันตรภาคชั้นล่ะ
โอ้
ไอ้อันตรภาคชั้นเนี่ยเป็นตัวลำบากเลย
อืม ยังไงคะ
เพราะข้อมูลของอันตรภาคชั้นมันไม่ชัดเจน
อ๋อ เป็นช่วง
อืมจากที่เรารู้กันว่ามันเป็นช่วงเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจริงๆคือเลขอะไรกันแน่
ค่ะ
มันอาจจะเป็นสองตัวเดียวก็ได้
อืม
หรือมันอาจจะเป็นสี่ตัวเดียวก็ได้
หรือ สาม ได้ไหมคะ
ได้
อ๋อ
ไม่ปัญหาคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่
ค่ะ
เราเลยต้องใช้ค่าประมาณ
อืม
ในรูปแบบของอันตรภาคชั้นเนี่ยในการหาตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทล์เนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยลูกเอ้ยหาความถี่สะสมหรือ cumulative frequency ซี เอฟ นั่นก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ F ของนะ
อา
ซีเอฟ เฉยๆ ซี เอฟ ที่มาจาก cumulative frequency ความถี่ที่ถูกสะสมมา
ค่ะ
เหมือนเดิมเลยลูกทำความถี่สะสมชั้นที่หนึ่งเป็น
หนึ่ง ค่ะ
ชั้นที่สองรวมกันเป็น
สาม ค่ะ
ชั้นที่สามรวมเป็น
เจ็ด ค่ะ
ชั้นที่สี่รวมเป็น
เก้า ค่ะ
ชั้นสุดท้ายรวมเป็น
สิบ ค่ะ
เอาล่ะตอนไปหา ซี เอฟ คำถามของเปอร์เซ็นต์ไทล์จะต้องหาด้วยสูตร อาร์ เอ็น ส่วนร้อยไม่มีบวกหนึ่งนะลูก
อ๋อ ถ้าเป็นอันตรภาคชั้นเหรอคะ
ใช่เพราะเป็นค่าประมาณอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
เราใช้สูตร อาร์ เอ็น ส่วนร้อยไปได้เลย
อืม
สมมุติว่าเราต้องการเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่หกสิบหก
อ๋อ
เราก็เอาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่หกสิบหกเนี่ยหาตำแหน่งมันก่อน
ค่ะ
จากสูตร อาร์ เอ็น ส่วนร้อยก็จะได้เป็นหกสิบหกคูณสิบหารร้อย
อืม
ซึ่งจะออกมาเป็น
หกจุดหก ค่ะ
มันมีความหมายว่าตกตัวที่หกกับตัวที่
เจ็ดค่ะ
อยู่ระหว่างสองตัวนี้
ใช่ค่ะ
ไปดูซิว่าตกชั้นไหนมาดูตำแหน่งของ ซี เอฟ ลูก
ค่ะ
เห็นไหมว่าระหว่างหกกับเจ็ดตกอยู่ในชั้นแปดถึงสิบ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าชั้นที่หนึ่งมีตัวที่หนึ่ง
อา
ชั้นที่สองมีตัวที่สองกับสาม
ค่ะ
ชั้นที่สามมีตัวที่สี่ ห้า หก เจ็ด
อ้อ
นี่ไง
อ๋อ
ระหว่างหกกับเจ็ด
ค่ะ
ตกในชั้นที่สาม
ค่ะ
ชั้นที่สามเนี่ยคือแปดถึงสิบ
อืม
พอเข้าตรงนี้ปั๊บเราก็ไปเข้าสูตรเปอร์เซนต์ไทล์ที่ R ของอันตรภาคชั้นมีสูตรว่า L หรือ low weight
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เรียกว่าขอบล่าง
อ๋อ
บวกกับ I หรือความกว้างของชั้น
อืม ค่ะ
คูณด้วย อาร์ เอ็น ส่วนร้อยเมื่อกี้ที่เราคิด
ค่ะ
ลบด้วยความถี่สะสมชั้นก่อนหน้านั้นนะ
อ๋อ
และหารด้วยความถี่ของชั้นนั้น
โอ
เป็นการประมาณหมดเลยตัวนี้หนักและเพราะ
้ ค่ะ
concept ตัวหนักเนี่ยจะต้องฝึกการคำนวณให้แม่นขึ้นแทนค่าลงไปลูกพอเรารู้ว่ามันตกในชั้นที่แปดถึงสิบ
ค่ะ
เราจะพบว่า โลเวทหรือขอบล่างของมันจะเกิดจากเจ็ดบวกแปดหารสอง
อื
เจ็ดบวกแปดหารสองได้
ม เจ็ดจุดห้า ค่ะ
ความกว้างของมันแปด เก้า สิบกว้างเท่าไหร่
สาม ค่ะ
สามเมื่อกี้ที่เราคำนวณได้ หกจุดหก
ใช่ค่ะ
เอามาเขียนความถี่สะสมชั้นก่อนหน้านั้นชั้นเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่หกสิบหก
ค่ะ
นั่นหมายความว่า ซี เอฟ ของมันจะต้องใช้ชั้นก่อนหน้านั้น
อ่า
ก็ต้องใช้เลข
สาม ค่ะ
และความถี่ของชั้นมันก็ต้องใช้เลข
สี่ ค่ะ
นี่ไงเห็นไหม
อืม
พอเข้าสูตรทั้งหมดแล้ว หกจุดหก ลบสาม ต้องทำในวงเล็บก่อน
อ๋อ
ออกมาเป็น
สามจุดหก ค่ะ
เอาไปหารสี่แล้วคูณสามได้เป็น
สองจุดเจ็ด ค่ะ
พอได้ตรงนี้แล้วเอาไปบวกกับต้นเมื่อกี้หรือก็คือขอบล่างออกมาเป็น
สิบจุดสอง ค่ะ
เช็คคำตอบลูก
อ๋อ
ว่าคำตอบเกินช่วงไหม
ค่ะ
ช่วงที่ว่านะลูกถึงแม้จะเป็นจุดสองแต่ช่วงของมันเนี่ยขอบล่างของชั้นเนี่ยคือ เจ็ดจุดห้า
อ๋อ
ขอบบนชั้นเนี่ยคือ สิบจุดห้า
อา
สิบจุดสอง ยังตกในช่วง
ไม่เกินค่ะ
ไม่เกินดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ หกสิบหก จะมีค่าเท่ากับ สิบจุดสอง นั่นเองลูกซ้ายจะเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงเปอร์เซ็นต์ไทล์เนี่ยจะเห็นไหมว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์น้อยๆเนี่ยจะออกมามีค่าเป็นอันดับต้นๆที่อยู่จากรั้งท้ายนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเปอร์เซ็นต์ไทล์เยอะๆเนี่ยแปลว่าคะแนนเขาค่อนข้างจะสูง
อย่างนี้ผลสอบของหนูล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกถึงแม้ว่าหนูจะทำเปอร์เซ็นต์ไทล์ของวิชาเนี้ยได้น้อยแต่พ่อก็เห็นว่าวิชาอื่นลูกก็ทำได้เยอะ
อื
อืม
ม
ซึ่งก็ถือว่าเก่งมากๆไม่ได้ถือว่าแย่เลยนะลูกนะอืมไม่ว่าหนูจะเรียนอะไรก็ตามเนี่ยขอแค่จบมาแล้วเป็นคนดีเนี่ยพ่อก็ดีใจทั้งหมดแหละอืม
กลับมาพบกับคำถามและการหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆในรายการ
อืม
WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้พี่สายและคุณพ่อต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ
หนูเล่นจบแล้ววันนี้พ่อมีของขวัญอะไรให้หนูไหมคะ
มีสิลูกเดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวนอกบ้านกันไหมลูก
จริงเหรอคะ
แน่แน่นอนแม่เอ้ยเอาข้าวไปตั้งโต๊ะหน้าบ้านเทลูกจะกินข้าวนอกบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนอกบ้านหน้าบ้านพ่องงอะไรหรือเปล่าคะ
อ้าวก็นอกบ้านปะล่ะหน้าบ้านก็นอกบ้านแล้วนี่
นี่มัน โอ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
โอ้ยไปกินข้าวกันได้แล้วโอ้ยเหนื่อยเอ้ย